ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจนะครับวันนี้มาแนะนำนะครับตัวรถหรูนะครับซีดานนะเป็นผมบอกได้เลยเป็นรถที่หลายๆคนกำลังมองหาอยู่แน่เพราะตัวนี้คือ Honda Accord ตัวหุ่นยนต์ปีได้เป็นปี 2010 นะครับเครื่องเป็น 2.4 นะครับเซ็นเซอร์รอบคันภายใน Airbag 4 ลูกภายในผมบอกได้เลยว่าสวยสุดๆเลยเบาะหนังเดี๋ยวมาชมกันชมภายนอกก่อนนะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็น multifunction cruise control กุญแจรีโมทเรียบร้อยนะครับเดินดูตัวรถตัวรถได้เป็นสีดำด้วยเงางามครับนะครับมาดูกันเลยครับแก้มหลังสวยครับกันชนหลังสวยครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับฝาหลังสวยครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 Vtec นะครับกันชนสวยครับแก้มสวยครับประตูสวยประตูสวยครับริ้วรอยนะครับขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับนะแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าสวยครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวล้อแม็กนะครับมาพร้อมนะไฟสปอตไลท์นะครับไฟหน้าสวยครับนะครับแก้มสวยครับกันชนสวยครับฝากระโปรงสวยครับฝากระโปรงจะมีรอยหน่อยนึงเนี่ยครับบุบตรงนี้นิดเดียวนะครับตัวรถเพิ่งเข้ามานะผมก็วิดีโอให้เห็นกันเลยนะครับตัวแก้มสวยครับนะครับแล้วก็กันชนนะครับจะมีรอยนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับประตูสวยครับแก้มสวยครับนะครับประตูสวยครับริ้วรอยจะมีหน่อยนึงเห็นไหมครับสะเก็ดหินหน่อยเดียวนะครับโดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคเลยครับกับตัวหุ่นยนต์ Accord ตัวนี้กับสภาพนี้รถวิ่ง 180,000 โลนะครับไม่มีติดแก๊สด้วยนะครับมาเปิดดูภายในกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับเปิดภายในมาผมบอกได้เลยว้าวมากๆนะครับผมซื้อ Accord มาผมถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่สภาพภายในงดงามและสวยจริงๆเนี่ยครับแทบไม่มีที่ติครับภายในผมบอกสำคัญนี้นะนี่ครับ แผงข้างสภาพนะผมให้เลยครับว่าสภาพมือสองอันนี้ถือว่าสวยและงดงามนะครับแล้วตัวนี้เป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับพร้อมเบาะนวดนะครับหนุนหลังขึ้นมาครบหมดนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction พร้อม cruise control ควบคุมระบบต่างๆนะครับนี่ครับโอ้โหงดงามมากๆครับภายในต้องให้เลยครับให้เต็มเลยครับสวยมากครับนี่ครับแล้วก็มีแอร์แบ็กที่เบาะให้เรียบร้อยนี่ครับ ความสวยไม่ต้องพูดถึงครับดูครับเบาะใหม่กิ๊บเลยอะนะครับใครที่ชอบความสวยนะครับภายในภายนอกนะมาดูจบแน่นอนครับกับราคาย่อมเยานะครับ ตามที่เขาขายกันอยู่ก็ประมาณ 200,000 นะครับแต่วันนี้เหลือแสนกว่าบาทนะครับมาดูกันนะนี่ครับกระจกก็เป็นกระจกปรับข้างพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพร้อมพรมกระดุมเรียบร้อยสีดำสวยๆรถเพิ่งเข้ามานะครับแค่เช็ดอย่างเดียวนะแล้วผมมา VO นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ขัดสีนะเดี๋ยวขัดออกมาจะเงากว่านี้อีกนะครับนี่ครับแผงข้างสวยครับแล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่เรียบร้อยเบาะไม่ต้องพูดถึงครับงดงามครับนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Honda Accord หุ่นยนต์ตัวนี้นะที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะใครสนใจนะครับกำลังมองหาอยู่อยากจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับติดต่อผ่านทางน้องเซลได้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันครับนี่ครับสวยมากครับออกห้างล้านกว่านะครับวันนี้มาอยู่แค่แสนกว่าบาทได้ปี 2010 ได้เครื่อง 2.0 นะครับภายในไม่มีที่ติครับสวยจริงๆครับเบาะคนนั่งเบาะคนขับนะครับเบาะหลังถือว่างดงามมากๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆถ้าใดสนใจไงก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลได้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันนะโอเคครับสวัสดีครับ